สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในบรรยากาศยามแลงเนาะ จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา พรุ่งนี้ลาวพัฒนาก็จะออกแล้วนะคะ แนวทางจะเป็นของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา 5 กับ 3 เนาะ เฮามาติดตามชมแล้วก็ประกบกันกับเลขมีที่มาเนาะ ที่แฟนคลับรอคอย เฮามาติดตามชมว่าของเพิ่นจะเป็นจังใด จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อยเนาะค่ะ ทุกวันเนาะ จะลงของฮานอยแล้วก็ลาวแล้วก็รัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มแล้วก็เลขมีที่มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะจับประชันสองเซียนดังเนาะ สองหนุ่มมาประชันกันว่าของใครจะเป็นจังใดเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ว่าของเซียนหนุ่มกับเลขมีที่มา ของไผสิเข้าสิปังในงวดวันที่ 17 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเอามาประชันกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มเป็นจังใดงวดที่ผ่านมา ของเซียนหนุ่มตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา แล้วของเลขมีที่มา ไปทางอุบล มีผู้ใดมีเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาบ่เนาะทางอุบลเนาะ แต่เซียนหนุ่มนี่รู้แน่ๆว่ามีทางอุบลเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มจะมีทางอุบล เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นกอดคอกันมาจับคู่ให้บ่ถูกเนาะ เสียดาย เสียดายสุดๆพ่อแม่พี่น้อง 3 กับ 5 เป็นหยังคือมานำกันเนาะ คือบ่แยกกันมาเนาะ เพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้เนาะ ตัวเด่นของเพิ่นเป็น 3 กับ 5 มาทั้งสองตัว มาทั้งบนและล่าง แล้วก็ 3 มาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง แตกสามเด้งพุ้นเด้นี่ แต่ของเลขมีที่มาต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ตัววิ่งตัวรูดบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่เข้าไปทางอุบล แล้วเฮามาเบิ่งว่าประวัติของเซียนหนุ่มเป็นจังใด ของเซียนหนุ่มงวดที่ผ่านมา พวกงวดก่อนหน้านั้นหลุดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งของเซียนหนุ่มกันเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งของเลขมีที่มาเนาะ แล้วก็งวดนี้เข้าไปทางอุบล เพราะว่าเพิ่นเป็นหมอลำทางอุบลเนาะ เพิ่นเป็นแขกทางอุบล ทางอุบลแต่ติดตามเพิ่นเนาะ แต่ตัวรูดมาให้เห็นนะคะ 1 นะคะ 08 ไปทางอุบลเนาะ แล้วงวดนี้ก็เข้าไปทั้ง 4 ทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้บ่ถืกเนาะ แต่ว่า 4 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วงวดนี้หลุดเนาะ ของเซียนหนุ่ม ให้เบิ่งเดือนนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟซีว่าอย่าให้ย้อนไปไกลหลายว่าซั่น แล้วงวดนี้ก็ไปทางอุบลเด้นี่ เพิ่นหมานทางอุบลเด้ เพิ่นเป็นเอฟซีตัว เอ้ย เพิ่นเป็นอันพี่น้องทางอุบลเด้นี่ เป็นจั่งใดพี่น้องทางอุบลหมานนำเซียนหนุ่มบ่น้อ หมานนำเซียนหนุ่มบ่ ของเซียนหนุ่มไปทางอุบลซะมากกว่าเนาะ แล้วของเลขมีที่มากำลังตามเซียนหนุ่มเด้ ไปทางอุบลเนาะ 7227 เข้าทางอุบล แล้วงวดก่อนหน้านั้นเข้าไป 33 บ่แพ้กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกันชิงกันดูดีสูสีกันมาตลอด แต่เพิ่นก็เป็นนักกีฬาเนาะ ใจนักกีฬา คำว่าใจนักกีฬาบ่มีการอิจฉาตาร้อนกันพ่อแม่พี่น้อง ดีใจกับผู้เพิ่นเข้าเนาะ <coughs> ผู้ใดเข้าเพิ่นก็ดีใจนำเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เสียงจะบ่อันนี้ปานใดเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มื้อนี้ร้อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้รู้สึกอากาศจะเป็นอบอ้าวแหน่จักหน่อยเนาะ บ่หนาวบ่เย็นแฮง อากาศยามมื้อแลงพอดี แล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิเย็นแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้องเข้าทั้งบนและล่างเนาะ งวดวันที่ 10 เนาะ เอาให้เบิ่งย้อนไปแหน่จักหน่อย แล้วก็หลุด หลุดแบบกระจุยเลยเด้ ถ้าหลุด หลุดแบบกระจุยเด้ ของอันเลขมีที่มากับเซียนหนุ่ม กับเลขล็อกจิกเนาะ เพิ่นสิเป็นจังซี่กันตั๊ว งวดนี้ก็เข้าไปตัวรูด ถือว่าปีใหม่มานี่จับคู่เข้าไป 33 เนาะพ่อแม่พี่น้อง ของเลขมีที่มา แล้วก็ของเซียนหนุ่มกะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเนาะ แต่ประวัติที่ผ่านๆมาปีที่แล้ว ถือว่าดี ถือว่าดีพ่อแม่พี่น้อง เอา สำหรับเอฟซีที่บอกว่าบ่เป็นหยัง สองตัวมาตัวก็รู้แล้ว แล้วเอฟซีรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นของเซียนหนุ่ม แล้วก็เลขมีที่มา เอา เฮามาติดตามชมบาดนี้ มาเบิ่งของเลขของเซียนหนุ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเด้ ให้เบิ่งไปเลยเนาะ เดี๋ยวลาวพัฒนาก็จะออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็รัฐบาลไทยพร้อมเด้ งวดนี้เพิ่นมาพร้อมกันเด้ รัฐบาลไทยแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนา เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้บ่พูดร่ำทำเพลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อนี่ ยับมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันเตรียมสมุดปากกาลืมบอกตัว เตรียม เตรียมพ่อแม่พี่น้อง เตรียมสมุดปากกาแล้วยับมา ฟังดีๆ บาดนี้มาดามสิพยายามอ่านให้ถูกเนาะ <laughs> จะบ่ให้ผิดพ่อแม่พี่น้อง เอา ขอโทษขออภัยคันผิดเนาะ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ จะเข้าจะหรูไหมเนาะค่ะเนาะ 1 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูด 2 ตัว 6 หาง 17 18 19 37 38 39 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 3 ตัว 4 หาง 137 138 139 113 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 17 19 37 39 3 ตัวเน้น 2 หาง 137 139 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ 2 ตัวเน้น เอาแล้วเด้อเนาะ สองตัวเน้น เอาไปพ่อแม่พี่น้อง ลืมแล้วเด้อนี่ เอาสร้างเป็นโรคความจำสั้นแถมมาดามเจ้า เป็นหลายคักอยู่เด้อนี่ เอาบ่แม่นสิได้ไปอันห้องจ่ายยาซะบ่เนาะบาดนี่ เป็นนำเลขบ่เข้าดูนี่บ่ <laughs> มื้ออื่นก็รัฐบาลไทยสิออกแล้ว เป็นนำเลขบ่เข้านี่บ่ของมาดามเนาะ ลาวพัฒนาเนาะ เอาถือว่าเข้าอยู่ดอก สองตัวมาตัวอยู่ว่างหันพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเบิ่งของเซียน ของเลขมีที่มากันบาดนี่ ว่าของเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ สิเข้าสิปังบ่พ่อแม่พี่น้อง มาติดตามชมไปพร้อมๆ กัน ถึงเลขมีที่มาสิบ่เข้าบ่ปังงวดที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีแฟนคลับรออยู่ มื้อนี้บ่แน่เด้อ อาจจะเป็นของเลขมีที่มาก็ได้เด้ เพิ่นซิ่งดีซิ่งเด่นกันได้สองเซียนนี่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามเลขมีที่มาวันนี้ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 17 วันศุกร์นะคะ 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 84 85 86 04 05 06 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 4 หางก็จะมี 804 805 806 880 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 84 86 04 06 3 ตัวเน้น 2 หาง 804 806 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ สองตัวเน้นเอาไปพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันเอาเนาะ สองตัวเน้นเนาะ เอาแล้วกะแคปหน้าจอ อ่ะ เฮามาแคปหน้าจอของเซียนหนุ่มแล้วเลขมีที่มากันพร้อมๆ กันเลยบาดนี้ บ่เป็นการเสียเวลา จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง มีตัวใดเพิ่นตรงกันบ่พ่อแม่พี่น้อง มาดามกะตาบ่ดีบ่ดีเด้ เพราะอันว่าอันตรงกันหรือบ่ตรงกันเท่านั้นล่ะ เอฟซีเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ว่าตรงกันสามคู่ มาดามว่าตรงกันคู่เดียว งวดนี้บ่น่าจะตรงกันเด้ล่ะ แม่นบ่ บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวไผตัวมัน ของไผของมัน สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ ผู้หนึ่งมี 1 กับ 3 ผู้หนึ่งมี 8 กับ 0 บ่เข้ากันเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เอาไว้เป็นแนวทาง จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องคือกันเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นของมาดามกับเลขล็อกจิกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเลขล็อกจิกอย่าลืมว่าของเขาสามตัวตรงๆ ผ่านมาแล้วเนาะ ขอติดต่อยหอยตามเพิ่นไปนำเนาะ สามงวดติดๆ ของเพิ่น งวดที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่หลุด เข้าตัวรูดไปอยู่เนาะ รอติดตามชมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวลงให้นะคะ คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ